สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องแม่บิวหิวโซอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่นะคะจะพาทุกคนมากิน สะไบนางนะคะนี่ค่ะสะไบนางแล้วก็คันแทนา จะเป็นเนื้อนะคะแล้วก็เป็นตับนะคะก็จะมีแจ่วขมค่ะแล้วก็แจ่วเปรี้ยวของแม่บิวนั่นเองที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นน้ำซุปเนื้อนะคะ ต้มเนื้อของเรานั่นเองและผักสดค่ะแม่บิวต้องขอโทษขออภัยนะคะทุกคนที่ไม่ทานดิบนะคะเดี๋ยวแม่บิวทานให้เองให้ดูเป็นความสนุกสนานแล้วก็ให้เรียกน้ำย่อยหิวข้าวแล้วกันนะคะ
อันนี้แม่บิวจะมาทำน้ำจิ้มนะคะเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวเนาะแล้วก็น้ำจิ้มดีค่ะ อย่างแรกเนาะเราใส่พริกป่นก่อน สักช้อนครึ่งเนาะ อย่างละช้อนครึ่งเลยจ้ะ อือหือยังไม่ได้ทำเลยน้ำลายไหลละ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะชูรสนั่นเอง ชุบ ค่ะ ข้าวคั่วของเรานะคะคั่วใหม่ๆเลยคั่วเองนะจ๊ะ สักอย่างละช้อนครึ่งค่ะ โอเค อันนี้จะเป็นแจ่ว แจ่วดีอันนี้จะเป็นแจ่วเปรี้ยวนะคะทุกคน ตามด้วยน้ำปลาค่ะ นี่นะคะดีของเราได้มาพร้อม ซื้อเนื้อนะคะทุกคน โอเค ว้าว หอมมากเลยอันนี้จะเป็นแจ่วเปรี้ยวนะคะ ใส่มะนาวลงไป อันนี้แนะนำสำหรับคนไม่กิน ขมนะคะ แม่บิวก็ชอบมากเลย แซ่บๆนะคะ อันนี้จะเป็นผักชี ชีฝรั่ง ต้นหอมนะคะโรยหน้าลงไปเลยค่ะ ว้าว เสร็จแล้วค่ะ
เราไปทานกันเลยนะคะทุกคน คันแทนาครั้งแรกของแม่บิวนะคะ เอาแม่บิวลองแจ่วขมกันนะ นี่ จุ่มลงไปเลยนะ อืม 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 อีกคำ ขมๆก่อนเลยนะ ครั้งแรกนะที่แม่ไปกินขมปกติไม่กินขมนะ อืม มันกรุบๆอ่ะ อืม มันจะขมมันก็ไม่ขมมันออกหวานๆทุกคน อืม อร่อยจังเลยอ่ะ เดี๋ยว ขอลองกับ จิ้มเปรี้ยวหน่อยนะ คันแทนา อืม น้ำจิ้มเปรี้ยวก็เลิศ อืม มาอันต่อไปกันเลย สบายนาง ผมก่อนเลย เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย เขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาอะค่ะแต่ไม่ได้เยอะนะ อืม ลองเปรี้ยวบ้าง อืม อืม ตับ เผ็ดอ่ะ อืม วันนี้มากิน ตับกับน้ำจิ้มขมดูบ้าง ก็โอเคนะทุกคน มาลองกับของโปรดแม่บ้างน้ำจิ้มเปรี้ยว ว้าว อื้อหือ อันนี้ยิ่งดี หอมข้าวคั่วมาก อืม อืม จิ้มผม จิ้มดี อืม อืม ทุกคน เดี๋ยวน้ำซุปเสียใจเลยอืม น้ำซุปดีมาก อันนี้อร่อย คันแทนากรุบกรุบ อืม อืม มีผักแพรวด้วย นี่ นี่พันผักเลยค่ะ น้ำจิ้มเปรี้ยวของเราบ้าง พันอีกแล้ว พระเอกของแม่ น้ำจิ้มเปรี้ยว อืม คันแทนา สองอันเลย อืม แก้เผ็ดหน่อย อืม หาของพันก่อน <laughs> พระเอกอีกแล้ว อืม อ้ายช้อนแม่ อย่าให้อะไรมาขัดจังหวัดเรา ไปต่อ จิ้มดีบ้าง น้ำจิ้มดี เผ็ดเผ็ด หวานหวานขมขม อืม ตอนแรกอ่ะ แม่คิดว่าจะคาวกว่านี้อีก แก้เผ็ดก่อนทุกคน ไหนเอามาพันกันสิ เผ็ดนะเนี่ย อืม อร่อย กินอะไรอีกอ่ะ อีกสักคำก่อน ทุกคน แม่บิวจะไปแล้วเพราะว่าคลิปนานละ เดี๋ยวที่เหลือแม่บิวจะไปต้มอีก อร่อย อืมเหงื่อแตก เผ็ด แจ็คพอตกันอะทุกคน กินด้วยกันนะคะ อืม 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 อร่อย ไปแล้วไปแล้ว กินก่อน อืมแล้วไม่อิ่มแล้วเนี่ย อืม โอเคค่ะทุกคน สิบเอ็ด นาทีแล้ว วันนี้นะคะ แม่บิวต้องขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมในช่องแม่บิวหิวโซนะคะ อย่าลืมกดแชร์กด subscribe ให้แม่บิวด้วยนะคะ ยังไงวันนี้แม่บิวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกันนะ สวัสดีค่ะ